只此今生就这样已足够。
ตอนที่112ดาบออกจากฝัก ทหารม้าเผ่าเชียง 8,000 กว่านาย จากชายแดนกูไส้โจวเข้าสู่พื้นที่ระหว่างเมืองชิงชางและหลินเหยาของหลิวโจว เป็นดังที่ฉูลู่ซันคาดการ ทหารม้าเผ่าเชียงซึ่งเป็นม้าเร็วเกาะเบา ถูกหลิวกุยใช้มาเพื่อตัดขาดการเชื่อมต่อของเมืองฐานที่มั่นทั้งสอง ชนเผ่าเชียงเคยเป็นหนามยอกอกของผู้มีอำนาจในจงหยวนแต่ละยุคสมัย ราชวงศ์ตาเฟิง ถูกกองกำลังพิสดารของเผ่าเชียงซึ่งไปมาดุจวาตะก่อกวนถึง200 ปีเต็ม เด็กเผ่าเชียงที่ขี่แพะยิงนกยิงหนู โตขึ้นมาหน่อยก็ควบม้ายิงหมาป่าล่ากระต่าย เรียกได้ว่าเป็นนักรบบนหลังม้าโดยกำเนิด ทหารม้าเบาของแต่ละแคว้นในจงหยวนค่อยๆผงาดขึ้นเวที กล่าวได้ว่าเป็นนโยบายที่เกิดขึ้นเพราะถูกทหารม้าเผ่าเชียงบีบคั้นเสียส่วนใหญ่ เผ่าเชียงนับว่าเป็นหนึ่งในอาจารย์ผู้มีพระคุณของทหารม้าจงหยวน ช่วงที่สีเซียวเข้ามาในเปยเหลียง เผ่าเชียงก็ตกต่ำแล้ว ยิ่งกว่านั้น ทัพอาชาเหล็กสกุลสียังชอบใช้ทหารม้าเผ่าเชียงเป็นคู่ซ้อมรบ ถือว่าเป็นการซ้ำเติมต่อเผ่าเชียง ด้วยเหตุนี้ เผ่าเชียงจึงกลายเป็นพันธมิตรกับเปยมังโดยปริยาย คราวนี้รุกรานจงหยวน ผู้นำน้อยใหญ่ของชนเผ่าเชียงทำสัญญาร่วมมือกับเผ่าอื่น รวบรวมทหารม้าได้เกือบ 9,000 และม้าศึก 20,000 ภายใต้การนำของเปยมัง บุกไปเปยเหลียงของสกุลสีเพื่อล้างแค้น ทหารม้าเผ่าเชียงใช้ดาบรัดแขนที่หายไปจากเวทีการต่อสู้แล้ว ดาบรบจะผูกติดกับต้นแขน ดาบไม่มีวันหลุดมือ เว้นเสียแต่ว่าจะเฉือนทั้งแขนให้ขาด นอกจากนี้ ยังมีดาบสั้นที่เรียกว่าตบข้างต้นขา แนบติดด้านข้างของช่วงต้นขา พวกเขาใช้ดาบสั้นนี้เฉือนใบหูและกะโหลกของศัตรูมาเป็นทรัพย์เฉลย 8,000 ทหารม้าเผ่าเชียงควบขี่เร็วรี่ลงใต้ บุรุษร่างกำยำตรงหัวขบวนค้อมเอว เอื้อมมือไปลูบดาบตบข้างต้นขา แววตาของผู้นำกองพลนายนี้ดุดัน เต็มไปด้วยความแค้น ปีนั้นเพชฌฆาตสีบุกตะวันตกเฉียงเหนือ พวกผู้ใหญ่ที่ไม่ยอมให้ควบคุมถูกสังหารทันที เด็กเล็กที่สูงไม่เกินหลังม้าก็หนีไม่พ้นเคราะห์กรรม แม้ไม่ได้สังหารตรงนั้น แต่ถูกทหารม้าของสกุลสีเฉือนนิ้วโป้งของทั้งสองมือทิ้ง หมายความว่าหากเด็กเหล่านี้โชคดีมีชีวิตรอดไป ก็ไม่อาจกำอาวุธได้แน่น ไม่อาจกวัดแกว่งดาบใส่ทัพชายแดนเป่ยเหลียง จินเฉิงผู้นำกองพลวัยกลางคน ตอนนั้นเผ่าที่เขาอยู่ถูกเกือกม้าเหล็กของทัพสกุลสีย่ำราบ เขาในตอนนั้นยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ติดตามชายฉกรรจ์กลุ่มเล็ก ออกไปล่าสัตว์เตรียมเก็บเป็นเสบียงในช่วงฤดูหนาว จึงโชคดีพ้นภัย เมื่อกลับมาถึงเผ่า นอกจากคนตายเต็มพื้นแล้ว มีแต่เด็กๆแผดร้องพร้อมสองมือที่ชุ่มโชกไปด้วยโลหิต ข้างๆขาของเด็กๆก็คือซากศพของพ่อแม่ เขาลั่นสาบาน ว่าจะใช้ตบข้างต้นขาเฉือนนิ้วโป้งของผู้แซ่สีทุกคนที่อยู่ในเขตเปยเหลียง ขอเพียงแซ่สี ต่อให้เป็นทารกแบบบอกก็ไม่ละเว้นไปสักคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุตรชายของเพชฌฆาตที่ขึ้นครองตำแหน่งเป่ยเหลียงอ่อง ไม่เพียงจะเฉือนนิ้วโป้งคนผู้นั้น กระทั่งกะโหลกสองแขนสองขา10 นิ้วมือเขาจะเฉือนออกมาทีละอย่าง จินเฉิงผู้นำกองพลผู้นี้ยืดเอวขึ้น มองพื้นที่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาทางใต้ ยิ้มอย่างบิดเบี้ยวอัปลักษณ์ ได้ยินมาว่า ในเขตหลิวโจมีบุตรชายคนเล็กของเพชฌฆาตอยู่ มีชื่อเสียงเลื่องลือไม่เบาในราชสำนักใต้ ปีกลายตีฐานที่มั่นทางการทหารของกูไส้โจไปหลายแห่ง จินเฉิงไม่เพ้อฝันว่าจะจับกลมสีหลงเซี่ยงได้ แต่ก่อนที่หลิวกุยแม่ทัพใหญ่จะถางหลิวโจให้เรียบ เขาจะต้องดื่มโลหิตสดของราษฎรเป่ยเหลียงให้สาแก่ใจ ให้บุรุษหนุ่มซึ่งมีเลือดสกปรกของเพชฌฆาตสีเซียวไหลเวียนในร่าง เจ็บปวดจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ ทัพหลงเซี่ยงในสังกัดของบุรุษหนุ่มนั้น มีแค่30,000 คนก็คิดรักษาการทั้งหลิวโจแล้วหรือ ในสายตาจินเฉิงผู้นำกองพล เป็นเพียงละครฉากเก่าเรื่องช่องว่างระหว่างพี่น้องเท่านั้น เด่นชัด ว่าฟานอ๋องหนุ่มระแวงน้องชายจะมีผลงานทางชายแดน จึงจงใจให้น้องชายและทัพของน้องชายมารอความตายที่นี่ ฤดูหนาว น้ำแห้งขอด หญ้าเหลืองเฉา ม้าศึกไม่แข็งแรงกำยำเหมือนตอนฤดูหนาว ในสายตาของจงหยวนเป็นช่วงที่ไม่เหมาะทำศึกที่สุด แต่สำหรับเปยเหลียงและเปยหมังที่คุ้นเคยกับความหนาวเย็นทางชายแดน ขอเพียงตัดสินใจมุ่งมั่นจะสู้รบ ต่อให้สภาพอากาศสมควรตายหิมะตกหนัก ก็ต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายได้ทุกที จินเฉิงผู้นำกองพลทหารม้าเผ่าเชียง กลับชอบการเข็นฆ่าสังหารในฤดูหนาว ภาพเหตุการณ์แทงทะลุทรวงอกศัตรูด้วยทวน แล้วกรีดปลายทวนเปื้อนโลหิตลงบนพื้นหิมะเป็นเส้นยาว ช่างรื่นรมอุราเสียยิ่งกว่าได้ร่ำสุราดี ทหารม้าเผ่าเชียง แต่ไรมาขึ้นชื่อว่าบุกโจมตีรวดเร็วราวสายฟ้าฟาด แต่ขณะเดียวกัน ก็เผยจุดอ่อนของทหารม้าเผ่าเชียงให้เห็น นั่นคือกระทำการได้เพียงครั้งเดียว แม้รุกถอยได้ดังใจ แต่ไม่มีทหารราบและไม่มีทหารม้าเกราะหนักช่วยขยายผลของการรบ คราวนี้ ทูตของเปยหมังไม่ให้ความเคารพต่อทหารม้าเผ่าเชียงเป็นที่สุด ขนาดมาเพื่อขอร้อง ก็ยังคงท่าทีเย่อหยิ่ง ก่อนตกลงราคา ยังเอ่ยว่าทหารม้าเผ่าเชียงก็แค่เติมบุปผาบนผาดิน หากกล้าเป็นราชสีห์อ้าปากคำโต ระวังจะรักษาศีรษะไว้ไม่อยู่ ยังขู่ว่า หากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของหลิวกุยแม่ทัพใหญ่ ก็ไม่ต้องกลับเข้าเขตเป่ยเหลียงแล้ว ถึงตอนนั้น ทัพใหญ่เป่ยหมังจะถือว่าทหารม้าเผ่าเชียงเป็นทัพศัตรู จินเฉิงกัดฟันกรอด หากไม่ใช่ว่าข้าอยากแก้แค้นสกุลสีนั้น ผู้ใดอยากเจรจากับคุณนางจากพวกเจ้า จินเฉิงเงยหน้ามองไป พลันรู้สึกไม่สบายใจโดยไม่มีสาเหตุ ทหารม้าเผ่าเชียง 8,000 นายลงใต้อย่างรวดเร็ว ตัดการเชื่อมต่อของเมืองชิงชางและหลินเหยา ทำให้เมืองชิงชางโดดเดี่ยว ไร้กำลังสนับสนุน ในสายตาของจินเฉิงเป็นนโยบายชั้นดี ลงมือโดยอีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว ทหารม้าเผ่าเชียงไม่ต้องเสี่ยงอันตรายใดๆแต่ระหว่างเดินทางลงใต้ เพื่อความปลอดภัย จินเฉิงยังคงสั่งการให้พลสอดแนมพลลาดตระเวน20 นายไปสำรวจเส้นทางข้างหน้า แต่ละนายต้องขี่ม้าห่างจากทัพใหญ่ 8,000 นายไป10 ลี้ ไม่ว่าจะได้พบทัพศัตรูหรือไม่ ล้วนต้องวกกลับมารายงานแล้วสลับผลัดเปลี่ยนให้พลสอดแนมชุดที่2ออกไปแทนที่ ตามหลักแล้ว ตอนนี้ต้องมีนายหนึ่งกลับมาถึงตรงหน้าทัพใหญ่แล้ว คราวนี้เปยหมังยังมอบพลลาดตระเวนมาให้หนึ่งนาย เป็นชายชราแผ่ซ่านรังสีอันตรายไปทางร่าง พกกระบี่ที่วางเอว ดูแล้วก็รู้ว่าเป็นยอดฝีมือยุทธภพ จินเฉิงไม่ใช่พวกวิปลาส คิดแต่จะแก้แค้นจนจิตใจเลอะเลือน เขารู้จักหนักเบา ไม่เช่นนั้นคงเป็นผู้นำกองพลไม่ได้ ครั้งนี้เขามาเพื่อช่วยทัพใหญ่หลิวกุยฉวยโอกาสปล้นชิงตามไฟ ที่กลัวที่สุดก็คือปะทะกับกำลังหลักของทัพหลงเซียง แต่ทูตเปยหมังที่แต่งตัวไม่ต่างจากพวกผู้ดีในจงหยวน รับประกันเป็นมั่นเหมาะว่า อาจมีทัพหลงเซียงจำนวนน้อยลาดตระเวนบนเส้นทางนี้ แต่ส่วนมากถูกตรึงที่เมืองชิงชางและบริเวณค่อนไปทางเหนือของชิงชาง รออยู่อีกชั่วครู่ ยังคงไม่มีพลลาดตระเวนกลับมา จินเฉิงขมวดคิ้วแน่น ยกแขนขึ้นงอไปข้างหน้าเล็กน้อย เป็นสัญญาณให้ทหารม้าข้างหลังผ่อนความเร็ว ประมาณชั่วครึ่งก้านธูปต่อมา ในสายตาของทัพใหญ่ทหารม้าเผ่าเชียง ก็ปรากฏร่างของพลลาดตระเวนนายหนึ่ง ม้าศึกห่อตะบึงมาถึง จินเฉิงและนายกองหลายคนกระตุ้นม้าขึ้นนา พบว่าแผ่นหลังของพลลาดตระเวนมีลูกธนูปักอยู่หลายดอก พลลาดตระเวนผู้นั้น พยายามรายงานข่าวอันมีค่าที่ต้องแลกด้วยชีวิตของทหารม้าเผ่าเชียงถึง20 นาย ข้างหน้าห่างไป8 ลี้ มีทหารม้าเบาของทัพหลงเซี่ยง 3,000 นาย จินเฉิงทั้งยินดีทั้งกังวล ยินดีที่อีกฝ่ายมีแค่ 3,000 มิใช่กำลังหลักของทัพหลงเซียง กังวลที่ฝ่ายตนมาเพื่อจับปลาน้ำขุ่น ยังไม่ทันโผล่หน้าเข้าสมรภูมิ ก็ต้องปะทะกับทัพหลงเซี่ยงที่ขึ้นชื่อว่าไร้คู่ต่อกรทางชายแดนก่อนหรือ ตอนนี้มี2ทางเลือกให้ทหารเผ่าเชียง หนึ่งคือเดินทางลงใต้ต่อไป อาศัยกำลังทหารที่ได้เปรียบเขมือบ 3,000 ทหารม้าทัพหลงเซียง กัดฟันบรรลุภารกิจ สะบั้นช่วงกลางของทั้งหลิวโจว แต่ว่า ทหารม้าเผ่าเชียงจะต้องบาดเจ็บล้มตายสาหัส ทางเลือกที่2คือหลบเลี่ยง ไม่เอาชีวิตเข้าเสี่ยงกับ 3,000 ทหารม้าเบาทัพหลงเซียง แต่ก็ไม่ล่าถอย ใช้วิธีอ้อมเบี่ยงขึ้นหน้า จากนั้นหากหลบเลี่ยงการปะทะไม่ได้ อย่างมากก็แค่ต่อสู้พัวพันพอเป็นพิธีสัก 2-3 ครั้ง ทหารม้าเผ่าเชียงหลายร้อยปีมานี้ ขึ้นชื่อว่าเคลื่อนกำลังโยกย้ายรวดเร็วเป็นที่หนึ่ง รบได้ถอยได้ จินเฉิงขบคิดแล้วก็เลือกข้อหลัง ทหารม้าเผ่าเชียงไม่ใช่ทัพใหญ่ร้อยหมื่นของเปยมัง ที่มีกำลังแผ่นดินเพียงพอจะงัดข้อกับทั้งราชวงศ์หลีหยาง เทียบกับเปยเหลียงหนอนหน้าเวทนามีแต่คนรังเกียจ เผ่าเชียงยังพอประทังชีวิตในร่องแคบๆได้ หลังจากจินเฉิงตัดสินใจแล้ว สองนายกองจากเผ่าอื่น ต่างก็แสดงสีหน้าดังปลดภาระหนักอึ้ง เคอเออร์นายกองจากอีกเผ่า ออกจะไม่พอใจพฤติกรรมหวาดกลัวการศึกของจินเฉิง เอ่ยตำหนิเสียงดัง ประกาศว่าจะนำทหารของตนจำนวน 1,600 นาย ไปต่อสู้กับทหารม้าเบาทัพหลงเซียง จินเฉิงสีหน้าเคร่งเครียด บอกเคอเออร์คนมุทะลุว่า ทหารม้าเบาทัพหลงเซียง แม้ว่ากำลังรบจะด้อยกว่าทหารม้าหนัก แต่ก็ไม่ใช่ศัตรูที่เก็บได้ง่ายๆ หากว่านอกจากทหารม้าเบา 3,000 นายนี้แล้วยังมีกองกำลังเสริม เช่นนั้น 8,000 นายของฝ่ายเราก็จะได้หวังรอดชีวิตออกจากหลิวโจวไปแล้ว แต่ในกองเคอที่ตอนเล็กๆได้เห็นคนในตระกูลถูกดาบเปยเหลียงบั่นคอ ฟังไม่เข้าหูแม้แต่น้อย ยืนกรานจะขึ้นหน้าไปต่อสู้ ยังไม่วายเอ่ยเสียดสีจินเฉิง ว่าผู้นำกองพลอย่างเขาช่างทำบุรุษเผ่าเชียงขายหน้า จินเฉิงยิ้มเย็นชา หันหัวม้าไปเงียบๆเปิดทางให้เคอเออ เจ้าที่รนหาที่ตาย ข้าไม่ขวางเจ้า เคอเออโบกมือ ทหารม้าพันกว่านายด้านหลังส่งเสียงโห่ร้อง โบกดาบรัดแขนเต็มที่ ขณะที่เคอเออขี่ม้าผ่านม้าของจินเฉิง สีหน้าก็สงบลงหลายส่วน ยิ้มย่อพลางเอ่ยว่า ข้ายินดีให้ 1,600 ทหารม้าของเผ่าข้าเป็นเดนตายนำหน้า ไต่เท้าผู้นำกองพล หากคิดคลองความชอบทางการทหารครั้งแรกจากการศึกระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง สมควรทำอย่างไร คาดว่าด้วยความฉลาดของใต้เท้าผู้นำกองพล ย่อมกระจ่างแจ้งแล้ว จินเฉิงรีตาไม่ถือสาวาจาที่ทิ่มแทงของเคอเออแต่เริ่มประเมินส่วนได้ส่วนเสีย กองกำลังของเคอเออใช้ชีวิตไปบั่นทอนความแหลมคมของทัพหลงเซี่ยง 3,000 นาย หากชนะการปะทะซึ่งหน้าครั้งนี้ มีแค่กองกำลังของเคอเออที่เสียหาย คนอื่นๆล้วนเสียหายไม่มาก การค้าแบบนี้ ทำได้ จินเฉิงมองส่งทหารม้า 1,600 นาย แยกตัวออกจากทัพใหญ่แล้วห่อตะบึงไปเบื้องหน้า เห็นทหารม้าซึ่งความอ่อนเยาว์ยังไม่จางหายไปจากใบหน้าขี่ม้าไกลออกไปทุกที จินเฉิงพลันรู้สึกสะเทือนอารมณ์อย่างไม่เหมาะสมแก่เวลา หลายปีมานี้เป็นเพราะใช้ชีวิตสุขสงบร่ำสุราเขานารีจนชินแล้วใช่หรือไม่ ความเครียดแค้นชิงชังในใจ ไม่ได้หนักหนาสาหัสเหมือนกับที่เคยจินตนาการแล้ว เขาสะบัดโคลงศีรษะ พยายามสลัดความคิดไม่จำเป็นที่สมควรตายนั้นออก แววตาเริ่มดุดันเย็นชาขึ้น หันไปเอ่ยกับนายกองหลายคนที่คึกคักอยากสำแดงฝีมือ พวกเราตามเคอเออไป แต่ต้องทิ้งระยะห่าง1 ลี้ นายกอง 5-6 คนพยักหน้าอย่างลิงโลด แววตาร้อนแรง จินเฉิงยิ้มแล้วเอ่ยว่า พี่น้องทุกคน อย่าลืมว่าหัวหน้าเผ่าทุ่งหญ้ายอมจ่ายราคาดีเพื่อซื้อหาดาบเปยเหลียงสักเล่ม เฮ้อ พอดีเลย ข้างหน้านั่นมี 3,000 กว่าเล่มรอพวกเราไปหยิบฉวย ส่วนใครจะคว้าได้กี่เล่ม ก็ดูว่าเชื่อทหารม้าเปยเหลียงได้กี่คน ข้าจินเฉิงไม่อาศัยฐานะผู้นำกองกำลังพลทำลายกฎนี้ ดังนั้น พี่น้องวางใจไปสังหารคนได้6 ลี้ห่างจากกองทหารม้า 1,600 นายของเคอเออ ทหารม้า 3,000 นายสวมเกราะดำ ควบขี่อาชาดำ เคลื่อนกำลังไปเบื้องหน้าอย่างนิ่งเงียบเชื่องช้า ความเร็วสม่ำเสมอแต่ทรงพลัง พยัคฆ์ดำตัวใหญ่วิ่งควบขนานอยู่นอกขบวน ผู้นำขบวนคือชายสวมชุดดำผู้ไม่เคยสวมเกราะ ดาบเปยเหลียงวางเสมอหน้าอกบนหลังมา ยังไม่ออกจากฝัก เยื้องไปด้านหลัง ห่างออกไปประมาณครึ่งตัวมา เป็นบุรุษหน้าบากผู้หนึ่ง ถือทวนยาวอย่างเอียงๆ ปลายทวนแขวนกะโหลกสดใหม่หนึ่งใบ เป็นพลสอดแนมที่ปะปนอยู่ในทัพทหารม้าเผ่าเชียง พลสอดแนมที่ถูกสังหารผู้นี้พกกระบี่ ฝีมือเป็นอย่างไรก็ไม่อาจทราบได้ พอเห็นว่าท่าไม่ดีก็คิดทิ้งม้าและวิ่งหนี แต่น่าเสียดายวิ่งหนีเร็วอย่างไร ก็หนีไม่พ้นทวนที่ชายหนุ่มชุดดำเขวี้ยงออก บุรุษหน้าบากก็คือหวังหลิงเป่ารองแม่ทัพ ฉายาหน้าบากแห่งทัพหลงเซียง เดิมทีเขาไม่ควรปรากฏตัวอยู่ตรงนี้ แต่ควรอยู่ใกล้ๆเมืองชิงชาง พร้อมหลี่ม่อฝานรองแม่ทัพทัพหลงเซียงอีกคน แต่ไม่ทราบว่า ผู้บัญชาการใหญ่ไปได้ข่าวจากพวกปากเปราะที่ใดมาว่า ทหารม้าเผ่าเชียง 8,000 นาย รนหาที่ตายมาปรากฏตัวตรงชายแดน หวังหลิงเป่า อยากเชื่อทหารม้าเผ่าเชียงที่มีชีวิตอยู่จนเอียนแล้วเหล่านี้ แต่จวนผู้พิทักษ์แดน ส่งจดหมายลับเร่งด่วนมาถึงจวนข้าหลวงตรวจการหลิวโจ ให้ทัพหลงเซี่ยงรั้งทัพอย่าเคลื่อนไหว หยางกวงโตใต้เท้าข้าหลวงตรวจการ ออกจากเมืองมาตรวจตาด้วยตนเอง ยิ้มตาหยี เอ่ยเตือนอย่างหวังดีแต่น่ารำคาญข้างหูเขาและหลีม่อฝาน หวังหลิงเป่าย่อมไม่กล้าขัดคำสั่ง ยังไม่ต้องเอ่ยถึงคำสั่งของเป่ยเหลียงอ๋องคนใหม่ ลำพังแค่คำสั่งของฉูลู่ซันผู้พิทักษ์แดน ต่อให้เขาหัวดื้อหัวรั้นอย่างไร ก็ไม่กล้าขึ้นกำลังโดยพละการ แต่ว่า ในเมื่อผู้บัญชาการใหญ่ของตนจะสังหารคน ฟ้าถล่มก็มีผู้บัญชาการใหญ่คอยแบกรับ หวังหลิงเป่าอย่างเขาจะพลาดโอกาสพันปียากพานพบได้อย่างไรเล่า เพื่อเชื่อทหารม้าเผ่าเชียงที่เดินทางลงใต้ ทหารม้าเบาทัพหลงเซี่ยง 10,000 นายที่ลอบเคลื่อนกำลัง จำต้องแบ่งเป็น3กลุ่ม แยกเสาะหาศัตรูในบริเวณระหว่างเมืองชิงชางและฐานที่มั่นหลินเหยา ก่อนหน้านี้ ขณะที่ทหารม้า 10,000 เคลื่อนพล หยางกวงโตและเฉินเลี่ยงซีขี่ม้าเร็วเข้าขวางทาง เหมือนจะเกลี้ยกล่อมขัดขวาง หวังหลิงเป่าก็เอาแต่แค่ขี้หูอยู่ด้านหลังทัพใหญ่แซงทำเป็นไม่ได้ยินไม่ได้เห็นสิ่งใดทั้งสิ้น ทัพหลงเซี่ยงแบ่งกำลังออกเป็น3เส้นทาง ขัดหลักพิชัยยุทธแต่หวังหลิงเป่าไม่คิดว่ากระไร ทัพหลงเซี่ยงไม่สนใจสถานการณ์ใหญ่ของหลิวโจก็จริง แต่หากว่าทัพหลงเซี่ยง 3,000 นายเสียเปรียบ 8,000 ทหารม้าเผ่าเชียง หวังหลิงเป่าจะเป็นคนแรกที่เชือดคอตนเอง ให้คนอื่นนำกะโหลกตนไปทำกระโถน หวังหลิงเป่าเห็นหยางกวงโตโมโหยกใหญ่ หากสู้ผู้บัญชาการใหญ่ของตนได้จริง คาดว่าหยางกวงโตคงได้ลงมือต่อยตีคนแล้ว เฉินเลี่ยงซีกลับมองไม่ออกว่ารู้สึกอย่างไร หวังหลิงเป่ารู้แน่แก่ใจ หลังจากกลับถึงเมืองชิงชางแล้ว ข่าวทัพหลงเซี่ยงขัดคำสั่งทางการทหาร ต้องแพร่ไปถึงจวนผู้พิทักษ์แดนในด่างไหวหยาง ถึงตอนนั้นต่อให้มีผู้บัญชาการใหญ่ทัพหลงเซี่ยงคอยหนุน หวังหลิงเป่าในฐานะรองแม่ทัพ ย่อมต้องแบกรับผลกรรม แต่จะเป็นไรไปเล่า10 กว่าปีทีเดียว ในที่สุดก็รอจนถึงศึกใหญ่ระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง พวกผู้หญิงตั้งท้องยังแค่10 เดือน แต่เขากับหลี่ม่อฝานรออย่างทนทุกข์มาถึง10 กว่าปี หากหวังหลิงเป่าอย่างเขาไม่ได้เข้าร่วมรบศึกแรก ย่อมต้องรู้สึกผิดต่อตนเองเป็นคนแรก เหตุใด สีหลงเซี่ยงผู้บัญชาการใหญ่วัยหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าถึงยืนกรานจะต่อสู้กับทหารม้าเผ่าเซียง หวังหลิงเป่าคล้านจะสนใจ เขาระบายลมหายใจออกยาว สะบัดข้อมือ เหวี่ยงกะโหลกที่เกะกะใบนั้นทิ้งไป และมองไปที่ไกล ระยะห่างระหว่างสองฝ่ายไม่ถึง2 ลี้ เห็นทหารม้าของฝ่ายศัตรูเร่งความเร็วแล้ว หวังหลิงเป่าพึมพำ เปยเหลียงมีพวกเรารักษาการอยู่ แม่ทัพใหญ่ ท่านวางใจจากไปให้ดี สีหลงเซี่ยงค่อยๆชักดาบเปยเหลียงออกจากฝัก ภายใต้แสงตะวันสาดส่อง ดาบเปยเหลียงเปล่งแสงขาวหิมะ ในขณะเดียวกัน ทหารม้าทัพหลงเซี่ยง3,000 นายเริ่มชูทวนขึ้น